คุณเชื่อว่าชะตากรรมของคุณถูกกำหนดและยิ่งใหญ่ แต่เจตจำนงเสรีและความถี่สามารถและจะเปลี่ยนเวลา ความง่าย และประสิทธิภาพของการเติมเต็มโชคชะตานั้น ดังนั้นคุณจึงต้องการเสริมสร้างความถี่และระดับการรับรู้ของคุณให้มากขึ้น จงมีสติ เป็นสิ่งสำคัญที่คุณจะต้องปล่อยให้อารมณ์ ความชอกช้ำ ความเจ็บปวด และบาดแผลปรากฏขึ้นอย่างมีสุขภาพดี ด้วยความรักและความเห็นอกเห็นใจตัวเอง การไม่ระงับความคิดและอารมณ์จะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อ คุณละทิ้งความกลัวและการตัดสินใจ ปล่อยให้จิตใจนั่งผ่อนคลายในขณะที่ความคิดและอารมณ์ผุดขึ้น และผ่านเข้ามาในจิตใจของคุณ ถ้าคำสอนมีความสัมพันธ์กัน และครูเป็นของจริง คำสอนต้องถือว่าเป็นความจริงด้วย ครูไม่แท้ คำสอนก็ไม่แท้ เราควรหลบภัยจากส่วนลึกของหัวใจของเราและไขกระดูกของเราด้วยความมั่นใจอย่างมีสติ ไม่ทำให้ไขว้เขวแม้แต่วินาทีเดียวด้วยความปรารถนาที่จะปลดปล่อยตัวเองจากสถานที่ที่น่าหวาดกลัวและเลวทรามนั้น เราจึงขอความช่วยเหลือจากสามอัญมณี ยิ่งอยากเป็นอิสระ ยิ่งติดกับ ยิ่งพยายามตลก ยิ่งไม่ตลก ยิ่งโง่ ยิ่งฉลาด ยิ่งเล็ก ยิ่งใหญ่ ยิ่งง่าย ยิ่งมีเสน่ห์ เข้าสู่ทุกสถานการณ์โดยไม่สร้างปัญหาและความยากลำบาก เหมือนเกลือที่ละลายได้ในน้ำใดๆ รับคำสอนและคำแนะนำจากครูของคุณโดยไม่ต้องสร้างความไม่สะดวกแก่เขา และปฏิบัติต่อเพื่อนทางจิตวิญญาณของคุณในแบบที่จะไม่ทำให้พวกเขาเดือดร้อน เหมือนหงส์บนทะเลสาบดอกบัว เลื่อนผ่านน้ำอย่างเงียบสงบโดยไม่แตกต่าง เล่นมันและนำทางระหว่างดอกบัวโดยไม่มีการหยุดชะงักใดๆของการจัดเรียงที่ละเอียดอ่อนของพวกเขา ผู้ที่เจอเทวดาประจำตัว เหตุใดผู้ที่รู้ความลับนี้จึงฝึกฝนเพื่อปลดตัวเองให้เป็นคนธรรมดาลงอีก เมื่อเขาให้กฎเป็นเหตุ เหตุใดการวางจิตจึงสำเร็จเร็วยิ่งขึ้น ยิ่งคนรู้จักเทวดาประจำตัวของเขาเร็วแค่ไหน การฝึกฝนจะทำให้พวกเขาเข้าใจกฎของชีวิตได้มากยิ่งขึ้น บางคนเคร่งกับชีวิตมากเกินไป ประหนึ่งการใช้เชือกผูกรัดตนเอง พวกเขาอยากรู้ อยากตื่นรู้ อยากมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่เขาไม่อยากฝึก ชีวิตไม่ใช่การครุ่นคิด แต่คือการรับรู้และการลงมือเปลี่ยนแปลง ความสุขที่ไร้ขอบเขต ขณะที่เราเพลิดเพลินกับเทศกาลอันศักดิ์สิทธิ์เช่นนี้ เราควรจำไว้ว่าในความเป็นจริงแล้ว พวกเขามีไว้เพื่อเตือนเราถึงความสุขภายใน และความเป็นหนึ่งเดียวที่เป็นธรรมชาติของเรา และเป็นแก่นแท้ของชีวิต เมื่อร่างกายและใบหน้าของทุกคนถูกเลอะด้วยสีสัน ความแตกต่างภายนอกทั้งหมดจะหายไป ทุกคนดูเหมือนกัน ความสุขที่แท้จริง และความรักที่เกิดขึ้นก็ต่อเมื่อ ขอบเขตทั้งหมดที่สร้างขึ้นโดยจิตใจจะหายไป การบรรลุสภาวะสูงสุดของนิพพาน หรือการดับอัตตาโดยสมบูรณ์ จิตวิญญาณไม่ได้หายไป แต่รักษาความเป็นเอกลักษณ์ของมันไว้ ขยายตัวเข้าไปในพระวิญญาณ นิพพานหมายถึงการสูญพันธุ์ครั้งสุดท้าย โดยการทำลายความปรารถนาที่ไม่สมหวังที่เกิดขึ้นใหม่ทั้งหมด จากสาเหตุของกรรม กรรมที่บังคับให้จิตวิญญาณเกิดใหม่ เมื่อคุณมองเข้าไปภายในตัวคุณเอง คุณจะพบข้อบกพร่องมากมาย และมีคุณสมบัติที่ดีน้อยมาก แต่คุณปรับเปลี่ยนมันได้ ไม่ต้องสงสัยเลย จักรวาลทำงานเพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุดสำหรับเรา บางครั้งมันต้องใช้เวลาสักครู่ก่อนที่เราจะเข้าใจมัน ด้วยความรักที่ยิ่งใหญ่ เชื่อในพลังอันไม่มีที่สิ้นสุดของจิตวิญญาณของคุณ ไม่มีอะไรจะทำอันตรายคุณได้มากกว่าขอบเขตของความไม่รู้ของคุณ ไม่ต้องมีความสงสัยเลย จักรวาลทำงานเพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุดสำหรับเรา บางครั้งมันต้องใช้เวลาสักครู่ก่อนที่เราจะเข้าใจมัน ด้วยความรักที่ยิ่งใหญ่ ปณิธานของพระผู้เป็นเจ้าจึงเป็นที่ยอมรับ พระเจ้าจึงเป็นแบบอย่าง เพราะทรงเคารพสรรพสัตว์ไม่ใช่ความนอบน้อมสามัญ แต่เป็นการเคารพอย่างสูงส่ง เคารพสรรพสัตว์มีสภาวะธรรมตามธรรมชาติ แม้เขาเหล่านั้นจะยังจัดหาจิตพุทธะในตนเองไม่พบ เพราะสิ่งมีชีวิตนับไม่ถ้วน ประโยชน์ของการปรารถนาดีจึงไม่มีขีดจำกัด และสิ่งมีชีวิตกี่อย่าง แค่จินตนาการว่าในสนามหญ้านี้มากอาจจะมีหลายล้านและล้านล้านของพวกเขา ดังนั้นจึงไม่ควรจำกัดพระโพธิญาณของเราให้เหลือเพียงสิ่งมีชีวิตที่จำกัด ที่ใดก็ตามที่มีที่ว่าง สิ่งมีชีวิตอยู่และทั้งหมดล้วนอาศัยอยู่ในความทุกข์ ทำไมต้องสร้างความแตกต่างระหว่างพวกเขา พวกเราต้องรับบางคนในฐานะเพื่อนที่รัก และไม่รวมคนอื่นๆเป็นศัตรูที่เป็นศัตรู เราร้องไห้ออกมาด้วยความเจ็บปวดจากหนามเล็กๆและตัวสั่นที่สัมผัสของน้ำแข็ง แต่ร่างกายนี้ที่เราหวงแหนมาก อีกไม่นานก็จะเป็นศพโดยปราศจากความรู้สึกใดๆ มีเพียงอนาคตของมันคือการถูกเผา ถูกฝัง ถูกสุนัขกิน หรือถูกแร้งฉีกขาด เมื่อเราจากโลกนี้ไป ทั้งพ่อแม่ ลูก และเพื่อนฝูง ทรัพย์สมบัติก็จะไม่ไปกับเรา ดังขนนก เราจะถูกลมแห่งกรรม เราจะไปไหนกัน เราจะพักที่ไหน เราจะไม่มีทางเลือกอีกต่อไป พระโพธิญาณสัมพัทธ์ได้รับการฝึกฝนโดยใช้กระบวนการทางจิตธรรมดาและสามารถพัฒนาได้ง่าย อย่างไรก็ตาม ประโยชน์ที่หลั่งไหลมาจากสิ่งนั้นๆ ไม่อาจเกิดขึ้นได้จากจิตที่พระโพธิญาณอันล้ำค่าได้บังเกิดแล้ว จะไม่ตกอยู่ในอาณาจักรล่างของสัมมาราอีก เราต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการปฏิบัตินี้โดยการปฏิบัติตามคำแนะนำในจิตวิญญาณของเรา เข้าลี้ภัยในอัญมณีทั้งสามและนั่งสมาธิในโพธิญาณ พิจารณาว่าการกระทำอันเป็นธรรมทั้งกาย วาจา และใจของท่าน มีต่อสิ่งมีชีวิตมากมาย มากมาย และมากมาย ดั่งท้องฟ้ากว้างใหญ่ อย่าพยายามหลอกผู้รู้สึกถึงความรู้สึกของคนอื่นมากกว่าที่พวกเขาต้องการ ด้วยเหตุนี้พวกเขาจึงรู้ว่าคุณกำลังแกล้งทำเป็น อย่าพยายามซ่อนความตั้งใจที่โหดร้ายของคุณไว้กับความเห็นอกเห็นใจ มันจะไม่ได้ผล คนที่มีความเห็นอกเห็นใจสามารถมองทะลุผ่านการปลอมแปลง สมรู้ร่วมคิดของคุณได้ พวกเขามักจะไม่เคยเข้าใกล้คุณเช่นกัน เพราะพวกเขาทราบและเห็นได้ชัดว่าคุณมีความผิดปกติทางจิตใจ เขารู้อคติของคุณ เขารู้เสมอเมื่อคุณมีอคติซ่อนเร้น หากคุณรู้สึกไม่สบายใจกับคนใด รสนิยมทางเพศ หรือบุคลิกที่แตกต่างกัน ความเห็นอกเห็นใจมักจะหมดความสนใจ คนที่มีความเห็นอกเห็นใจไม่สนใจคนที่ตื้นเขินหรือเอาแต่ใจตัวเอง พวกเขารู้ว่าคุณไม่สบายดี คุณสบายดีไหม ใช่ฉันสบายดี ไม่ คุณไม่ได้สบายใจ ตอนนี้บอกฉันทุกอย่าง ถ้าคุณเคยคุยกับเพื่อนแบบนี้ พวกเขาก็มักจะเห็นอกเห็นใจกัน แต่เอมพาธรู้เมื่อคุณโกหก และพวกเขายังรู้เมื่อคุณรู้สึกแย่ การมีเพื่อนที่คุณสามารถคุยด้วยเกี่ยวกับสิ่งต่างๆช่วยได้มาก ใช้ประโยชน์จากความสามารถในการรักษาของเพื่อนคุณ และอย่าโกหกพวกเขา พูดความจริง อย่ากลัวเลย คุณต้องการความช่วยเหลือ ทำชีวิตเช่นมังกร เวลาโกรธให้ดับด้วยลม เวลาชื่นชมให้ดับด้วยน้ำ เวลาปราบกิเลสมารให้ดับด้วยไฟ จงเป็นนายเหนืออารมณ์ตนเอง แล้วคุณจะเป็นราชาแห่งชีวิตเช่นมังกรไฟ มัวแต่รุ่มร้อนใครจะชื่นชอบ อารมณ์ไม่ดีสำเร็จไม่ได้ อารมณ์ไปเถิด คนไม่เข้าใกล้ เสียงดังไปเถิด ลูกมือไม่มี ไม่มีเหตุผล หามิตรไม่มี ไม่อดทนไว้เมื่อไหร่เจริญ จะให้ถูกใจต้องทำคนเดียว คิดให้ซึ้งๆ จะรู้สึกเอง ขอขอบคุณเพจครูปุ๊ย เดอะแองเจิ้ล The Angel Spiritual มาณที่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ